สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เป็นวันที่ 1 ตุลาปี 66 นะครับ ได้มาพบเจอเพื่อนสมาชิก สิ่งที่จะมาแนะนำนะครับในคลิปนี้ก็คือมาจากคำแนะนำของนายตำรวจท่านหนึ่ง ซึ่งท่านก็แนะนำผมมา ผมเอาเรื่องนี้มาพูดต่อนะครับ เป็นเรื่องของการที่พวกเรานะครับประชาชนพลเรือน หรือใครก็แล้วแต่ที่มีอาวุธปืนอย่างถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยอยากจะนำพาปืนของตนเอง ไปฝึกซ้อมที่สนามยิงปืนนะแต่มันติดขัดเรื่องของข้อกฎหมายนะครับว่าใครก็แล้วแต่ที่ไม่มีใบอนุญาตพกพาปืนก็คือใบป.12 เนี่ยแม้ว่าจะเอาปืนนะครับของตัวเองที่มีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเนี่ย ออกไปที่ใดก็แล้วแต่โดยที่ไม่มีเหตุจำเป็นเร่งด่วน หรือเหตุอันควรเนี่ยผิดหมดทุกกรณี นะแสดงว่าการที่เราจะนำพาปืนของเราเนี่ยไปที่สนามยิงปืนเนี่ยก็อาจจะไม่เข้าข่ายเหตุจำเป็นและเร่งด่วนนะจึงมีความผิดนะครับนายตำรวจท่านนี้ท่านก็เลยแนะนำว่าถ้าสมมุตินะครับวันใดวันหนึ่งเราไปเจอด่านนะแล้วเรามีปืนนะครับของเราอยู่เนี่ย จะทำให้ความผิดนะที่ตำรวจท่านจะตั้งเอาไว้เนี่ยจากสถานหนักให้ลงมาเป็นเบาเนี่ยจะทำอย่างไรนะครับวันนี้ก็จะพูดคุยให้ฟังกันนะ จะสมมุตินะครับว่าวันนี้ผมกำลังจะเดินทางไปที่สนามยิงปืน นะผมก็นำพานะครับอาวุธปืนของผมเนี่ยติดตัวไป นะแบบนี้ นะครับอันนี้เรียกว่าการนำพา นะนำพาปืนนะครับออกไปข้างนอกเนี่ยถ้าเผื่อว่าเจอด่านนะหรือเจอตำรวจเนี่ยไม่รอดนะครับโดนนะโดนทันทีแต่จะทำอย่างไรให้ความผิดนี้เบาลงนะครับทำอย่างไร เริ่มต้นนะครับเรามาดูนะ <coughs> อยู่ในเป้นี้นะครับตัวปืน ถ่ายหน้าบ้านเลย สิ่งที่ต้องเตรียมไปนะครับนี่ก็คือเอกสารนะใบป.4 ตัวจริง ขอเป็นฉบับจริงนะครับหรืออย่างเร็วร้ายสุดนะครับก็ขอให้ถ่ายสำเนาติดเอาไปด้วยนะครับใบป.4 ของปืนกระบอกนั้นนะต้องมีนะครับอันนี้คือบังคับเลยว่าต้องนำพาไป นะใบป.4 ต่อไปนะครับก็คือ ในส่วนของ กล่องปืน มาดูนะครับ สังเกตที่กล่องปืนของผมนะ จะมีการล็อกกุญแจเปิดใช้โดยทันทีไม่ได้ นะครับตรงนี้เป็นการแสดงเจตนาว่าเราเนี่ยนำพาปืนออกไปข้างนอกโดยที่ไม่มีจุดประสงค์ที่จะนำปืนกระบอกนี้ไปใช้ก่อเหตุใดๆนะเป็นการแสดงเจตนาล็อกกุญแจไว้นะครับจากนั้นลองเปิดดู กุญแจก็เก็บเอาไว้อีกที่หนึ่งนะครับให้แยกออกจากกัน นะลองไขดูนะครับปึ๊บ เป็นคำแนะนำนะครับถามว่ามันผิดไหมมันก็ผิดแหละ นะแต่ก็อาจจะทำให้ จากหนักเป็นเบา แค่นั้น นะไขก็ยากนะครับ <laughs> มาดู ในตัวนี้นะครับในกล่องปืน เปิดออกมา ปึ๊บ เปิดออกมานะครับก็จะเจอเอกสารนะผมกันเหนียวนะครับก็ถ่ายสำเนาเนี่ยไว้ชุดหนึ่ง นะถ่ายไว้เลยนะครับ ในกล่องปืนมีอะไรนะก็จะมี เฉพาะโครงปืนนะครับตัวสไลด์เนี่ยผมแยกออกจากอีกที่หนึ่ง มีแค่โครงปืน แมกกาซีน เปล่าๆนะครับไม่มีลูกจะไม่มีการนำพากระสุนปืนติดตัวไปเด็ดขาดจะไม่มีนะครับกล่องปืนมีแค่นี้ นะ ปิดแยกไว้ ตัวสไลด์ นะสไลด์ก็ทำการแยก นะผมก็แยกห่อผ้าไว้เลย ปึ๊บ ตัวนี้คือส่วนของสไลด์นะครับสไลด์ปืน ทำแบบนี้เลยนะครับตอนที่ผมเนี่ยจะนำพาปืนไปฝึกซ้อมที่สนาม แยกออกมานะครับถ้าแยกละเอียดได้ก็แยกไปนะแต่อันนี้ผมเนี่ยก็แค่ แยกส่วนของสไลด์นะครับกับตัวโครงปืนเนี่ยออกจากกัน นะแค่นี้นะครับแค่นี้ แล้วก็เก็บไว้นะครับ จากนั้นนะครับจากนั้นก็ นำพาปืนไปนะครับโดยที่เราก็ ขี่มอเตอร์ไซค์หรือว่าขับรถยนต์นะครับโดยเคารพตามกฎของกฎหมายนะอย่าทำอะไรที่เป็นการผิด กฎระเบียบจราจรโดยเด็ดขาดนะครับนะเพราะว่า ลำพังเนี่ยเราพกพานำพาปืนเนี่ยมันก็ผิดอยู่แล้วนะครับถ้าเผื่อว่าไปผิดซ้ำในเรื่องของกฎจราจรอีกโอ้โหอันนี้ซวยซ้ำซวยซ้อนนะครับเรียกว่าหนักเลยนะหนักเลยนะครับ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับดวงนะครับว่าเราเนี่ยจะพูดคุยอย่างไรแล้วก็อีกนิดนึงนะครับสุดท้ายเนี่ยท่านในตำรวจท่านนี้ท่านบอกว่าเคยจับได้เคสหนึ่งนะครับเคสเนี่ยคนที่ถูกจับนะครับเรื่องของสิ่งผิดกฎหมายต่างๆนะจริงๆแล้วเนี่ยเขาตรวจค้นเนี่ยโดยคร่าวๆ กำลังจะปล่อยแล้วนะครับแต่คนที่ถูกจับเนี่ยแสดงกิริยาที่โวยวายนะพูดแบบ คือไม่เข้าหูเลยนะครับโวยวายนะก็เลยค้นละเอียดเลยพอค้นละเอียดปุ๊บเจอนะเจอกัญชาก็เรียบร้อยนะครับผิดกฎหมายถูกดำเนินคดีไป นะดังนั้นนะครับจุดนี้จึงเป็นจุดที่จะต้อง เป็นแนวปฏิบัตินะครับถ้าเผื่อว่าเจอเรียกตรวจค้นนะครับก็แสดงนะครับกิริยาวาจาที่อ่อนน้อมสุภาพนะแล้วก็ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่อย่างเต็มที่นะส่วนท่านเนี่ยจะอะไรอย่างไรก็ค่อยว่ากันนะครับวันนี้สั้นๆนะครับเอาประมาณนี้ ก็ขอให้เพื่อนสมาชิกโชคดีนะครับในการที่จะนำพาปืนสักกระบอกหนึ่งไปยังสนามยิงปืนนะเป็นเรื่องที่อึดอัดแต่มันก็เป็นข้อกฎหมายของเมืองไทยเรานะครับให้กำลังใจกับทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับ